สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดูป่าที่ผมปลูกทิ้งไว้ประมาณ2 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ป่าตรงนี้ ซื้อต้นพันธุ์ต้นสักต้นพะยูงมาปลูกเอง300ต้นต้นละ10 บาทนะครับ เกณฑ์ญาติๆมาช่วยถาง แล้วก็ไปขอกล้าไม้ จากป่าไม้นะที่ศูนย์เพาะชำป่าไม้นะครับ ประมาณปลูกลงไปประมาณ200ต้นนะ500ต้นนะครับ ที่ปลูกไปอยู่ในที่ดินตรงนี้นะครับ เป็นดอนประมาณ4 ไร่กว่าๆนะครับ ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ไม่ค่อยดูแลนะครับ แต่ตอนนี้กลับมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ เนี่ยครับพอเจ้าของไม่อยู่ดูแลก็อย่างนี้ฮะกลายเป็นที่ทิ้งขยะของชาวบ้าน ป้ายเขียนติดไว้ว่าห้ามทิ้งขยะก็โดนลบ มันการเวลาปามันตัวหนังสือจืดจางเราไปดูนะครับ เป็นยังไงเนาะ แถวนี้ปลูกสักไว้นะครับ <laughs> มันอยู่ตรงไหนต้นสักปลูกไว้ โอ้ มีพยุงรอดครับ นี่คือสภาพพยุงเกือบ2 ปีนะครับ ต้นนี้เกือบ2 ปี มันเป็นที่ดอนนะครับ ไม่ได้มารดน้ำก็เลยคิดว่า จะปลูกพืชที่มันทนแล้ง คำตอบมันก็อยู่ที่สักกับพยุงครับ เป็นพืชทนแล้ง เดินหาต้นไม้ที่ตัวเองปลูกครับ <laughs> ไม่เจอ <laughs> แล้วก็ที่ปลูกเพิ่มเติม200ต้น200กว่าต้นก็ไปขอที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ จากเสลภูมิมานะครับ ก็ไปขอจะมีต้นยางนา มะค่าโมงนะครับ ไม่เจอครับ อยู่ไหนเนาะ ยางนาที่ปลูกครับ ตอนปลูกก็เล็กกว่านี้นิดเดียว โตขึ้นมาไม่ถึง 10 เซนนะครับ ปีกว่า เจอไหม ขนาดสักยังไม่รอดแล้วเนี่ย นี่ก็ยางนาโคม่าแล้วครับเนี่ย จะเข้าหน้าแล้งไม่รู้จะรอดแล้งวะเนี่ย นี่ก็ยางนาที่ปลูกไว้ ต้นที่รอดก็ไม่สามารถโตขึ้นมาได้นะครับ นี่คือต้นสักที่ปลูกไว้นะครับ ไม่ตาย แต่สลัดใบทิ้งหมด 4 วันที่แล้วมีฝนลงมานะครับ ฝนฤดูแล้งเข้า101นะฮะ ปลียอดอ่อนๆออกมา สภาพป่าเนี่ย มันจะเข้าหน้าแล้งฮะ เขาสลัดใบแล้วครับ เพิ่งจะเริ่มมีฝนมามันเลย มียอดอ่อนๆออกมานะครับ สังเกต ตรงนี้ก็ ประดู่ป่าครับ ขึ้นได้ เยอะพอสมควร กับความคิดของเราที่ว่า มันเป็นไม้ป่านะครับ ปลูกไว้แล้วมันก็จะโตเอง เมื่อ10 ปีที่แล้วมันอาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ปัจจุบัน ผมว่ายากแล้วแหละ โตได้อาจจะเป็นแค่บางพื้นที่ นะครับ เพราะว่า ตอนนี้หน้าฝนไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ในอดีตเราหน้าฝนก็เดือนปีหนึ่งหน้าฝนก็3 เดือนถึง4 เดือน มันก็มีระยะเวลาที่ต้นไม้มันถ้าปลูกใส่หน้าฝนมันก็มีเวลาที่จะเติบโตได้ ตอนนี้หน้าฝน มาตามพายุครับ พายุมีกี่ลูกก็ได้หน้าฝนแค่นั้นแหละครับ สรุปว่าหน้าฝนปีหนึ่งอาจจะได้แค่เดือนเดียวหรือเดือนเศษๆต้นไม้ไม่สามารถที่จะ โตพอที่จะ ผ่านแล้งไปได้นะครับ ภารกิจนี้ก็ล้มเหลวเต็ม 100% แล้วครับ <laughs> เสียเงินเสียเวลา นะครับ แต่สิ่งที่ได้มาคือประสบการณ์ ท้อบ้างแต่ไม่ถอยครับผมจะปลูกขึ้นมาใหม่ จาก2ปีที่ผ่านมาผมก็มีข้อสังเกตนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะปลูกป่าเหมือนผมเนี่ย เดิมทีเราคิดว่า ปลูกต้นไม้เล็ก ปลูกใต้ร่มเงาเห็นไหมฮะมันมีป่าอยู่แล้ว ไม้แต่ใหญ่พวกนี้มันจะเป็นพี่เลี้ยงให้ช่วยบังแสง บังเงา เมื่อก่อนเราคิดอย่างนี้นะฮะก่อนปลูกแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ พอนะครับหน้าแล้งนะครับต้นไม้ใหญ่พวกนี้มันจะดูดน้ำไปหมดเลยนะครับเพราะรากมันอยู่ลึก พื้นดินจะเกิดความแห้งแล้งมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะพืชต้นเล็กๆก็จะตายนะครับ ความคิดที่ว่าจะมาปลูกเพื่อให้ต้นไม้ใหญ่เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้เล็กเนี่ย ผิด 100% ครับ อันนี้พูดจากประสบการณ์นะครับ อย่างสังเกตนะ ถ้ามันไม่ตายต้นไม้เล็กถ้าไม่ตายมันก็ไม่โตหรอกครับ เพราะอะไรนะมันได้แสงไม่เต็มที่นะครับมันไม่ได้แสงไม่เต็มที่ มันการเจริญเติบโตนะครับพืชต้องการแสงแดดในการปรุงอาหารนะครับเพื่อสร้าง ลำต้นสร้างใบให้เจริญเติบโต ปลูกใส่หน้าฝนก็ใช่ว่าจะรอดนะ มันต้องเตรียมพื้นที่ดีจริงๆครับสภาพดินนะครับ ตรงนี้ผมขุดดูเป็นดินเหนียวนะครับ สภาพดินมันไม่ได้แข็ง นะครับ รากพืชไม่สามารถ แตกหาอาหารได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการรองพื้นก้น รองพื้นก้นหลุมก่อนปลูกแหละครับ อาจจะ ใช้อินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายแล้วมาลองให้ช่วยให้มัน คือต้นไม้เล็กเนี่ยครับมันก็มีคนพูดว่า ประมาณว่า เราปลูกต้นไม้เหมือนการออกเรือนนะครับ ถ้าคู่ออกเรือนเนี่ยได้เงินสักก้อนหนึ่งมันไปตั้งตัวมันก็จะไปได้เร็วกว่าคนที่ไป แต่งงานเสร็จแล้วไม่มีอะไรเลยไป ขวนขวายกัน สามีภรรยาธรรมดาไปขวนขวายมันก็จะตั้งตัวได้ช้า ผมก็คิดว่าแนวความคิดนี้ถูกต้องอยู่นะครับ ถ้าเราใส่อาหารเข้าไปในหลุม ตอนที่มันเล็กเนี่ยมันก็จะตั้งตัวได้ไวกว่านะพอรากแตกมันสามารถหาอาหารได้เดินหาอาหารกินได้มันก็จะทำให้มันโตอย่างไวอะครับ 2 ปีนะความล้มเหลว เสียเงินถ้าเป็น <laughs> ลงทุนตรงนี้ไปก็น่าจะ10,000กว่าบาทครับ ในการถางในการซื้อต้นพันธุ์ในการ หาแรงงานมาช่วยกันถางมันเป็นป่ารก เสียเวลาก็2 ปีนะครับ สิ่งที่ได้มาคือประสบการณ์ แล้วก็ความรู้นะครับ บางทีเรามีแต่ไฟ ที่จะปลูก อย่างเดียวมันใช้ไม่ได้ครับ มัน จะมีข้อผิดพลาดอยู่ แต่ละพื้นที่ก็ปลูกไม่เหมือนกันบางคนโยนๆทิ้งๆไว้มันก็ ต้นไม้มันก็โตเองได้อะ แต่บางที่ประคบประหงมแทบตายมันก็ตาย <laughs> ปลูกก็ไม่รอด เอาละมาแชร์ประสบการณ์ครับ ผมก็ยังไม่มีหมดไฟที่จะปลูกหรอกครับผมก็จะยังปลูกไปเรื่อยๆ มะค่าโมง โอเคคือ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ครับ นะครับเพื่อนๆคนไหนก็ เผื่อมีใครเจอปัญหาเหมือนผมนะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก โอเคครับสวัสดีครับผมครับผม